เอาละครับคุณครับ ก็มาอยู่กับ พี่โอ๊ตโมชิ ผมเปลี่ยนชื่อใหม่เลยครับผมชื่อมีนามว่าคริสเตียน บีบี้ ดาร์กวูฟไม่ใช่โอเคครับพี่ก็เปลี่ยนชื่อใหม่ครับเปลี่ยนชื่อเป็นคิดนะครับพี่คิดนะครับเรียกผมว่าคิดนะครับพี่คิดพี่คิดข่าวอย่างเงี้ยหยอกไม่ใช่ นี่ก็ไปอยู่กับ นะในร่างที่เป็นดาร์กวูฟถึงวันนี้พี่ มาเล่นในวันฮาโลวีนนะผมซึ่งตรงกับวันนี้ครับตรงกับ วันฮาโลวีนอยู่กับ ถุงโง่ๆครับ ไม่รู้ว่าข้างในใส่ อะไรก็ไม่รู้รู้แต่ว่าข้างหน้ามีผีหัวขาด เฮ้ยอันนี้คือ fucking rose อ๋อไม่ใช่นี่ฟักทอง ว่าแต่ทำไมอู้มีหมอกด้วยว่าแต่ทำไม เขาต้องชื่อว่าฟักทองครับ นะคุณดู คุณดูสงสัยไหมครับทำไมต้องชื่อว่าฟักทอง แบบ ฟัก ที่แปลว่า แปลว่าน่ารักปล่อยเรื่องนี้ไปเอ้ยคุณดู อุ้ยน้องๆอันนี้หลุมศพใคร น้องบอกกูจะรู้ไหมล่ะเนี่ยมึงถามพ่อมึงดิอุ้ยเดี๋ยวมีคำหยาบอุ้ยมีผีด้วย อู้หวัดดี หวัดดี หวัดดีเจ้าผี อุ้ยน่ารักเชีย หวัดดี เห็นเขียนเราเปล่าหวัดดีนาย อุ้ยไม่สนใจได้ผีไม่สนใจ ว่าแต่ อีกาครับคุณดูครับ นี่มันอีกาแข็งครับน่าจะหนาวจนแข็ง อันนี้หลุมศพ อุ้ยมีมือด้วยมือใครจับมือหน่อยเอว shake hand shake hand <laughs> โอ้มี quest เต็มเลยอ่ะอู้ อีกาตัวเดิมเพิ่มเติมคือ มึงจ้องหน้ากูไหมฮะเพิ่มเติมคือ ขา <laughs> เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าติด อยู่กับปูน เฮ้ยโอเคครับนี่คือ พูดคุยกับหัวหน้าคนขี่ม้า หัวพี่แกไปไหนครับ หัวไม่มี สวัสดีคุณช่วยผมได้ไหม ช่วยได้ครับพี่ ผีเราดีที่สุสานเป็นวิญญาณจากความตายคุณสามารถเก็บเกี่ยว กูอ่านยังไม่หมดเลย โอเคขอบคุณครับได้รับรางวัล คุยไหม ไปเก็บเกี่ยววิญญาณ10วิญญาณพวกเราต้องพักในความที่สงบโอเคครับคุณหัวหน้าชนเผ่า ขี่ม้าว่าแต่ค่ะ <laughs> คุณดูขาดิ คุณดูขาพี่แกดิโห <laughs> ทะลุเลย โอเคหวัดดีเจ้าพี่น้อยไปเกิดที่ ที่สงบซะ ที่เขาเรียกว่าไปเกิดใหม่ซะ อย่ามาอยู่ตรงนี้เลย ไปที่ เขาเรียกว่า ไปผุดไปเกิดซะ โอเค เราลดน้ำให้เร็ว โอเค2ตัวเร็ว3ตัว อุ้ยเสียงอะไรคนดู3ตัว อุ้ยอันนี้กายืนฝาแฝดเลยยืนแบบ อะไรเนี่ย มันคืออีหยัง แขน <laughs> ของใครเอ้ยอีกา แขนของใครอะอีการู้เปล่า โอ้ทำมึน อุ้ยเก็บ ทำภารกิจเราต่อครับคนดูครับ โอเค4ตัวแล้วไปผุดไปเกิดซะอย่ามาตรงนี้เลย เสียงแจ้งเตือน ขออนุญาตปิดแป๊บหนึ่งนะคนดู โอเค รีบเก็บรีบเก็บ อุ้ย อุ้ยแมวดำมาได้ไหนอ่ะ เฮ้ยเฮีย เฮ้ยแมวมาได้ไหนอ่ะ สุขสันต์มันฮาโลวีนนะครับคุณดูครับ โอเค7ตัวเลยเก็บคุณดู9ตัวแล้วตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายอยู่นี่ โอเคภารกิจเราเสร็จสิ้นแล้ว โอเคกลับไปที่หัวหน้า แคทแบ็ก แคทแบ็ก เจ้าเหมียว หูแกแดงสีแดงๆเลย โอ้ยหมาดีดหมาดีดหมาดีดกระโหลก หมาคึกนะเมื่อกี้ เฮ้ยเจ้าเหมียว ทำไมแกมาที่นี่ได้เมื่อกี้แกยังไม่มาเลย ขอบคุณเพราะเราสามารถพักผ่อนได้อย่างสงบแล้ว โอเค โหให้มา45 ดอล โคตรเยอะเดี๋ยวตรงไหน เดี๋ยวตีเป็นเงินไทยก็เยอะอยู่นะ โอเค เอ้ยแมวดำ ฮัลโหลแคทแบ็ก กดไม่ได้เลย กดไม่ได้ครับเขาดู ภารกิจมีภารกิจอีกไหม ฉันไม่สามารถเห็นโดยมนุษย์ใดๆดังนั้นฉันอยู่ที่สุสานดังนั้น โอเคไปไหนต่อคุณดู ว้าโหเสียงรถโคตรดัง สวัสดีครับพ่อค้าลุงหนวด ลุงหนวดทำไมตัวเตี้ยจังอะดูดิ เอาของฝากมามันคือ fucking road ไม่ใช่ มันคือถุงอะไรไม่รู้เอาเปล่า โอ้เขาขายลูกอม ตาลุงนี้ขายลูกอม เอาไม่ตาลุงนี้ผมอมให้ฮะไม่ใช่ละ ขายลูกอมหรือว่าใครเดินอะใครเดินเดี๋ยวออก สวัสดีครับใครเดินไปสวัสดีครับอาเจ้ อาเจ้เรียบลิ้นเชียร์ อาเจ้ กระโดดด้วยคน สวัสดีครับเจ้ไปไหนผมไปตามแค่นั้นแหละ โอเค ตามตูดเจ้ไปครับ เจ้ไม่ต้องยืนเจ้เขาขายลูกอมอ่ะเจ้จะซื้อต่อหรือเปล่า ไม่ซื้อต่อ เจ้บอกเจ้ไม่มีตังค์ โอ้ยให้ทำอะไรบ้างเดี๋ยว เฮ้ยที่นู่นคนเยอะ เคสฟักทอง เฮ้ยแมวลงขน ด้วยแคทแบ็ก อู้ นี่คือมหัศจรรย์ของกฎฟิสิกส์เนี่ยมันสามารถลอยได้เลยครับแมวพันธุ์นี้ แมวสีดำ <laughs> เฮ้ยคุณลุงยาม สวัสดีครับ คุณยาม มีโอ้หลุดไปสักทีกูมองแบบเดียวกูนึกว่าแต่ยามโอ้ไม่ใช่ยามมันไหนแต่งตัวแบบนี้ ยามเฝ้านี่ไงตึก โอ้ตึกไปรษณีย์ถูกแล้วแหละมันมีต้นไม้ อะไรเนี่ย ขอบคุณครับ โอเค ลุงยามไม่ใช่ลุงยามลุงไปรษณีย์ได้โปรดรีบหน่อยเจ้า รีบอะไรให้ผมทำอะไรเนี่ย ขี่เข้ามาก็จะเป็นวัตถุสีใสๆ โอ้โคตรใส จดหมายเคลือบเงา แล้วก็มีไห กี่ ไหผี ไม่ต้องผวน ไหผีไม่ต้องผวน ไหกี่ก็ได้ ว่าแต่คุณลุงให้ผมทำอะไรเดี๋ยวมันไม่ขึ้นเลยเดี๋ยว มันไม่ขึ้น ผมไม่ได้อ่านคุณลุง รีบให้ผมไปไหนล่ะ โอ้ยใครจะรู้ นะ รถไฟ ที่เดี๋ยวคุณดู รถไฟมัน <laughs> ทั้งขยะอ๋อที่รอรถอะนะ รถไฟแต่ไม่มีรางรถไฟแล้วมันคืออะไรวะรถไฟ <laughs> What เฮ้ยคุณดูตรงนู้นมีไฟ เราไปที่แสงสว่าง มีไฟเราต้องเล่นกับไฟ ไหน ไฟปลอมครับ <laughs> ถ้าไฟจริงก็แต่อุ้ยหมาป่าอุ้ย เจอเพื่อน ว่าไงเพื่อนเราก็เป็นหมาเฮ้ย มันตัวเชี่ยเลย <laughs> มันชั่วเลยเนี่ย วายวูฟอ่านถูกปะเนี่ย แวร์วูฟหรือวายวูฟ ไม่ใช่ อ่านถูกปะคนดูอุ้ย มีไม้กวาดด้วยไม้กวาดขี่แม่บด ไม่ขี่ได้ปะเนี่ย เอ้ยคุยกับเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคุณดูเพื่อนผมเองมนุษย์หมาป่าแวร์วูฟและโปรดอย่างนี้ดูสิมันไม่ได้แย่เท่าไหร่ เราถูกสาปโดยแม่มด โปรดหาเราฮะ อะไรหาเราอะไรอ่ะ คุณพบยาแก้พิษหรือไม่ โอเคยาแก้พิษเหรอมียาแก้ปวดยาพาราเปล่า อุ้ย มีที่นอนด้วย จะให้ผมหาที่ไหนเหรอครับ หาเพื่อน ไม่ได้ขวดเหล้าอ่ะ แล้วใครโทรมา มันจะให้ผมหาอยู่ที่ไหนอ๋อนี่ไง ตัวเดียวกันปะเนี่ย เอาคลิกไม่ได้อีก เป็นยังไงบ้าง เป็นคนหล่อ มันให้ผมหายาที่ไหนอะคุณดู หายาที่ไหนใครจะไปรู้ว่ายามันอยู่ตรงไหน ยาเป็นแบบไหนถ้าอยู่ตรงนี้ ก็ดีสิมันไม่ได้อยู่ตรงนี้คุณดู เอ๊บ เคสไอเทม เควส อุ้ย อาเจบอกกูไม่เคยเห็น เจ๊กาบิเจ๊จ้องโคตรนาน เจ๊เฮ้ย เจ๊มันไม่ใช่ละยืนจ้อง <laughs> ยืนจ้องขนาดนั้น ผัวเจ๊คนก่อนหรือเปล่ายืนจ้องเชียว เฮ้ยมนุษย์เห็ดคนดู เฮ้ยมีรถจอดด้วยเอ้ยมีสกูตเตอร์ด้วย ดีครับมนุษย์เห็ดกูไม่รับ quest หรอก quest มึงเยอะเกิน มาเที่ยวชมเฉยๆเอ้ย golem โอ้ต่อยกูปะเนี่ย ใจะเย็นใจะเย็นวัยรุ่น เยี่ย อุ้ยสวัสดีครับ เอาตาหายสวัสดีครับ ไปด้วยกันนะเปล่า ด้วยกันหรือเปล่า คุณชาลอต ไม่ใช่ชาลอตคุณอ่านนี่ไม่ชาลอตนะ มาไปกับพี่มาน้อง พี่ไปกินตับซอยจุ๊อ่ะ อุ้ยมันรถด้วยขี่ได้เปล่า ป้ายทะเบียนRCR 113ไปซื้อหวยนะคุณดูแล้ว <laughs> ถูกมาบอกผมด้วย เฮ้ยสกูตเตอร์ขี่ได้หรือเปล่าเฮ้ยขี่ได้ขี่ได้ก็ดีขี่มันขี่ไม่ได้ เฮ้ยรถขับพิซซ่า รถสอบพิซซ่า เฮ้ย มีให้ซื้อด้วยว่ะ <laughs> มันซื้ออะไรอ่ะ หวัดดีคุณลุง โอ้คุณลุงมันซื้อไม่ได้มันขยับเมาส์ไม่ได้อ่ะเป็นไรเนี่ย มันขยับเมาส์ไม่ได้เป็นไรเดี๋ยวคุณลุง <laughs> คุณลุงบอกกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ออกไปได้ด้วยไปดิน โอ้ย ออกไงเนี่ยคนดู ดีจริงออกไม่ได้ <laughs> ออกไม่ได้ โอ้ยแย่ละออกไม่ได้ กลับไม่ได้ กลับไม่ได้กลับตัวกลับใจก็ไม่ได้ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็เอาไปเท่านี้ครับคนดูครับ See you again tomorrow คลิปหน้าจะเป็นอะไรครับ เขาไม่เจอกันครับคนดูครับบ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ